คุณสุภาพันธ์มีปัญหาเบาหวาน
ค่ะ
เดิมน้ำหนักเท่าไหร่ฮะ
อ๋อน้ำหนักแปดสิบแปดโลครึ่งค่ะ
แปดสิบแปดโลน้ำตาลเท่าไหร่ฮะ
น้ำตาลร้อยหกสิบค่ะ
ร้อยหกสิบ
ค่ะ
ตอนนั้นมีอาการอะไรไหมฮะ
ก็ตอนที่เริ่มเป็นใหม่ๆก็จะมีอาการ เหมือนเราทำงานอยู่แล้วเราเหนื่อยอะแล้วแขนเราไม่มีแรงเราชาเราต้องการพักผ่อนอย่างเดียวอะ
อยากพักอย่างเดียวเลย
ก็ ก็เราไม่แน่ใจว่าเรามีน้ำตาล
อืม
เพราะฉะนั้นขอบอกพี่ขอไปตรวจ ก่อนดีกว่าเพราะพี่ไม่ไหวแล้ว หมอก็ว่าคุณเป็นเบาหวาน
นั่นคือสามปีที่แล้ว
ค่ะ
สามปีที่แล้วเหนื่อยเพลียอยากนอนแขนขาชา
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจไปตรวจ
ค่ะ
ที่บ้านมีใครมีเป็นประวัติเป็นเบาหวานไหมฮะ
มีพ่อค่ะ
คุณพ่อนะฮะอ่าอ่าฮะก็สันนิษฐานว่าตัวเองก็น่าจะเป็น
จ้ะ ว่ามรดกได้มาเยอะแล้วขอให้คนอื่นได้บ้าง
อ๋อมรดกที่พ่อให้มา
ค่ะ
ขอเป็นอย่างอื่นบ้างได้ไหมไอ้เบาหวานไม่เอา
<laughs> ความดันก็ไม่เอา
ความดันก็ไม่เอาอ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วดูแลยังไงฮะก็ต้องเริ่มลด
ลดแล้วก็ ทานอาหารเริ่มเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนพฤติกรรม
แต่หามความพฤติกรรมของเราตอนนั้นก็คือมันก็ยัง ลดไปนิดหน่อยเองอ่ะ
ลดยังไงเปลี่ยนพฤติกรรมยังไงบ้างฮะ
ก็ไม่ทานข้าวเย็นพวกน้ำอัดลมก็คือหยุดตลอด
หยุดทานข้าวเย็น
หยุด ค่ะ
น้ำอัดลมไม่รับประทานไม่ดื่ม
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะมีอย่างอื่นอีกไหมฮะ
ก็พวกอาหารหวานก็พยายามลดนิดนึงผลไม้
ก็พยายามลดนิดนึง
เออแต่ปกติก็ไม่ค่อยทานนะจะทานผลไม้หมอก็บอกว่าเออพวกเงาะทุเรียนนี่เธอหยุดไปก่อนนะเธออย่าทานนะ
เออ อ่าฮะ ครับก็คือต้องควบคุมเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม
ค่ะ
นะฮะก็ดูน่าจะทิศทางก็น่าจะดีขึ้น
ค่ะ
แต่แล้วใครยังไงฮะถึงมาบอกว่า
ก็พี่มาหลังจากออกจากร้านพี่เป็นพนักงานนวดใช่ไหมคะ
ครับ
พี่ก็ออกจากร้านเก่าพี่ก็มาสมัครที่ร้านคุณจิรภาดู
อ่า
คุณจิรภาเห็นพี่ทำงานสองชั่วโมงแล้วพี่จะเหนื่อยจะอะไรเนี่ย เขาก็เลยพี่เอาตัวนี้ไปทานเลยเชื่อหนู
เออ อ๋อเขาบอกว่าเอาสีฟ้า
ไปทานดู
ไปทานดูเลย
หนูบังคับพี่แล้วพี่ต้องทาน
คุณจิทราบเหรอฮะว่าพี่เป็นเบาหวาน
ทราบค่ะพี่ก็เคยบอก
อ๋อคือคุคุยกัน
คุยกัน
แกก็ทราบว่าพี่เป็นเบาหวานก็เลยลองเอาสูตรสีฟ้าให้ทาน
ค่ะ ค่ะ
ทานยังไงครับ
เช้าสองเย็นสอง
เช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ด
ค่ะ
นะฮะทานอยู่นานไหมฮะ
ก็ สักเดือนหนึ่งพี่จะรู้อาการตัวเองว่าเออมันดีขึ้นแล้วนะ
เดือนหนึ่ง
ค่ะ
เดือนหนึ่งใน
ยาหมอพี่ก็ทานอยู่ค่ะ
ทานอยู่สักเท่าไหร่ฮะ
ก็ประมาณสักเดือนกว่าเราก็สังเกตตัวเองเออทีแรกอะ เราก็เข้าห้องน้ำบ่อยอ้าว
อืม
ทำไมเราทานแล้วก็บอกจีบพี่เข้าห้องน้ำ ตอนสี่ทุ่มพี่มาเข้าอีกทีตอนหกโมงนะตีสองตีสามพี่ไม่เข้าแล้ว
อ๋อเป็นอาการของคนที่
เออ แล้วก็
เบาหวานก็คือจะเข้าเข้าห้องน้ำบ่อยด้วยแต่พอทานเข้าไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
การการเข้าห้องน้ำก็เป็นปกติ
ค่ะ
แต่ทุกวันนี้สุขภาพแข็งแรง
ตอนนี้เบาหวานก็เหลือแปดสิบเก้า
โอ้โหเยี่ยมเลยฮะ
อ่า
ค่ะนะตอนที่พี่ก่อนพี่ทานน้ำหนักพี่ก็ยังแปดสิบแปดโลกว่าน่ะคือ
จ้ะจ้ะ
แต่ตอนนี้พี่เหลือแปดสิบ
ทำงานได้
ทำงานได้
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
ครับ
วันหนึ่งเดินได้เป็นกิโลแล้วพี่ไม่เหนื่อย
อ๋อคุณภาพชีวิตดีขึ้น
ก็ ชีวิตเราที่ว่าเคยเราปวดขาปวดแขนมือชา
ครับนั่นเอง
เดี๋ยวนี้ตื่นเช้ามาคือโอเคปกติ
อืมอืมไม่ต้องไม่ต้องไปนวด
ทีแรกเราก็คิดว่าเราทำงานหนักเกินไปหรือเปล่า
ครับ
ผลสรุปการทำงานเราก็เหมือนเดิมแต่ชีวิตเราดีขึ้นการนอนหลับเราก็หลับสบายขึ้น
ยังทานวันละเท่าไหร่ฮะ
สองสอง
เช้าสอง
เย็นสองค่ะ
เย็นสองอันนี้ถือว่าเป็นระดับน้ำตาลที่ปกติแล้วถูกไหมครับอาจารย์
แปดสิบเก้า
ก็ก็ระดับปกติค่ะ
ระดับปกติแล้วการรับประทานต่อเนื่องไปเรื่อย
มันก็จะควบคุมน้ำตาลอยู่ที่ระดับนี้มันไม่มีไม่มีโอกาสที่จะลดจนกระทั่งต่ำกว่าที่ร่างกายต้องการ
ๆไม่ลดไปกว่านี้ แล้วยาหมอยังทานไหมคะ
ตอนนี้ก็หยุดเพราะทานมากมันก็เบลอร์
อืมครับ
คุณหมอสั่งหยุดหรือว่าหยุดเองคะ
ก็กินสองวันเว้นวัน ก็
ครับ
กินสองวันเป็นวัน
พยายาม เพราะเคยทานปกติหมอให้เช้าสองเย็น
ครับ
อืม
สองเรากินแล้วก็ถามหมอทำไมกินแล้วปากมันกร่อย มันแล้วก็ความความรู้สึกคือเหมือนสมองเรามันตื้อไปด้วยอ่ะ
อืม
อืมเขาก็บอกว่ากินไปเรื่อยๆอย่าหยุดนะ พอเรากินไปเรื่อยเราบอกมันก็ยังเป็นนะหมอเพราะสองเดือนเราจะไปเอายาทีใช่ไหมคะ
ครับ
บอกหมอมันก็ยังเป็น ทดลองหยุดเองกินสองวันแล้วก็หยุดวันหนึ่งอาการมันก็ดีขึ้น มันก็ไม่เบลอร์
เดี๋ยวผมถามเผื่อกรณีอย่างนี้เนี่ยผมว่ามีมีมีคนที่รับประทานผลิตภัณฑ์ของ
อืม
Operation บิม แล้วก็พยายามที่จะหยุดยาเองโดยโดยปริยายแบบนี้นะฮะอาจารย์ เอ่อจะมีผลเสียหรือว่ามีอันตรายถึงกับชีวิตไหมครับ
คือจริงๆอยากจะถามว่าตอนที่ไปตรวจแล้วน้ำตาลเหลือแปดสิบกว่านั่นนะฮะ
ค่ะ
หมอไม่ได้ลดยาให้เหรอ
ไม่ลดค่ะให้กินเหมือนเดิมเราก็บอกหมอแล้วว่าเออมันเบลอร์นะ
ค่ะคือมันเบลอแน่ๆเพราะว่า
อืม
อืม
มันไปลดน้ำตาลเยอะเกินไป
อาจจะเยอะเกินไป
อ่า
อืม
ใช่
ลดน้ำตาลเยอะเกินไปอะไรเงี้ย
อืม
คือคือตอนไปวัดนี่อืม เป็นเป็นก่อนอาหารใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ฮะ แต่ทีนี้ถ้ากินยาตอนนั้นยังไม่ได้กินยาใช่ไหมคะตอนเช้ายังไม่ได้กินใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ฮะเพราะว่าขนาดไปวัดตอนนี้แปดสิบหกใช่ไหมคะ
แปดสิบเก้า
เออแปดสิบเก้าแล้วก็พอกินยาเนี่ยมันอาจจะต่ำกว่านี้มันก็เลยทำให้เบลอ
ค่ะ
อืมครับ
นะฮะ
อืมอืม
อืม
ผมผมอยากจะบอกว่าอย่างนี้ครับ คุณจะไปโทษหมอมากเกินไป ผมคิดว่าคุณคงไม่ได้บอกหมอเราว่าคุณอะไรกินอะไรอย่างอื่นด้วย
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วหมอจะไปรู้ได้ไงอะว่าเอออยู่ๆน้ำตาลคุณลดลงไป
ถ้าเขาอืม
อาจจะเป็นภาวะฟลุกก็ได้วันนั้นน่ะน้ำตาลอ่าใช่ไหม
เออ
อื
ใช่ไหมครับคงไม่ใช่บอกว่าเออน้ำตาลลดลงไปโดย
ม
คุณหมอบอกว่า
ต้องอธิบายด้วย
คุณหมอบอกว่าเพราะคุณลดน้ำหนักได้
อ่าครับ อ่า
อ่า
คุณหมอบอกอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับว่า
ครับคือจริงๆแล้วก็ควรจะต้องบอกหมอครับว่าที่เราลดลงไปเนี่ยมันเป็นเพราะอย่างนี้นะครับแล้วก็ไม่ใช่หมายความว่าเราต้องการให้ความรู้ว่าหมอนะครับก็เพื่อเพื่อจะให้หมอเขารู้ว่าโอเคอาการที่เราเป็นอย่างเนี้ยที่เราลดลงไปเนี่ยหมอก็จะได้เข้าใจ
ใครรับประทาน ครับ เพราะ อืม มีอย่างอื่นที่ทานควบคู่ไปด้วย
ว่าเออมันเป็นอย่างนี้เออ ครับ ไม่งั้นก็จะบอกว่าไอ้ยาที่ให้กินเนี่ยมันทำให้เป็นอย่างนี้หรือเปล่าแล้ว คนอื่นก็จะไม่ได้ประโยชน์
คือ
นะครับ
มันคงเป็นปฏิกิริยาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ครับแล้วก็แล้วก็เขาเขาที่เขาไม่ลดยาก็บอกว่าเออคงจะฟลุกละมั้งไอ้วันนั้นน่ะนะคงจะกินอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ระดับน้ำตาลลดมันอาจจะแค่วันเดียว
อืม
ใช่ไหมเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นอย่าเพิ่งลดยาเลยใช่ไหมเออ
คืออย่างนี้นะคะบางทีถ้าระดับน้ำตาลในเลือดลดลงอย่างเงี้ย มันอาจจะเกิดความเข้าใจว่าอ๋อเพราะกินยาเช้าสองเย็นสองมันคุมให้อยู่ระดับนี้เพราะฉะนั้นหมอก็ให้กินต่อไป
ค่ะ
อืมอืมนะฮะก็ถือว่าเป็นการเมนเทนไป
ครับ
นะครับเอาละ
เพราะฉะนั้นการการลดลงของเราเนี่ยต้องบอกหมอด้วยเพราะอะไร
ค่ะ
อธิบายด้วยนะครับบอกคุณหมอนิดนึง
ครับ ไม่งั้นหมอก็คงให้อย่างนี้แหละ
หมอเขา
ครับ
อ่า
บอกว่าเออก็ลดน้ำหนักได้ไง
อืม
ถึงได้ดีขึ้น
<laughs> จริงๆคุณหมออยากให้ลดอีกป่ะฮะ
ก็ยังให้ลดอยู่
ไม่ลดน้ำหนักฮะ
ค่ะ
<laughs> อ่ะก็ดีนะฮะเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง
ค่ะ
นะครับลดน้ำหนักก็เดี๋ยวข้อเข่าข้อขาอะไรมันก็จะได้แข็งแรงด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับเอาละครับขอบคุณมากครับ